สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L สี่เจ็ดศูนย์แปด Special นะคะ ตัวนี้รถปี ห้าแปด เลยนะคะ สวยมากๆนะคะ ลูกค้าชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพตัวเครื่องยนต์ค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ รอยมาร์กจากของใหม่นะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะสำหรับ L สี่เจ็ดศูนย์แปด Special นะคะ บอกเลยตัวนี้ราคาไม่แพงนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่าค่ะ แล้วก็ผานหกตาช้างนะคะ ตัวนี้สภาพสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ตัวนี้ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่ด้วยนะคะ เป็นเกียร์ซัตเทิลที่มือสะดวกต่อการใช้งานค่ะ มาดูสีสันรอบๆคันนะคะ เป็นสีสวยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ L สี่เจ็ดศูนย์แปด Special นะคะ สภาพดีมากๆค่ะ พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ หลังคาไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ตัวนี้รถสภาพเดิมๆเลยนะคะ มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้านะคะ ดอกสวยนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ยางหลังค่ะ เป็นยางโอตานินะคะ คู่ตัวของรถเลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีรอยขีดข่วนบ้างนะคะ ยางหลังค่ะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ด้านหลังของรถนะคะ สภาพสวยนะคะ อย่างที่แจ้งไปว่าตัวนี้เป็นรถไร่นะคะ พี ที โอ ใช้งานน้อยนะคะ สภาพสวยมากๆนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ L สี่เจ็ดศูนย์แปด Special นะคะ ตัวนี้ป้ายทะเบียนตคห้าสี่สองหนึ่ง อุดรธานีนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ ด้านหลังมีเป็นผานหกให้อีกหนึ่งพวงนะคะ เป็นผานหกตาช้างนะคะ ตัวนี้รถสวยใช้งานน้อยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้คือรุ่นที่ขายดีที่สุดนะคะ L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ Special ตัวนี้ค่ะ รุ่นใหม่เลย นี่ค่ะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ รถสวยพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้ นี่ค่ะ ใครที่อยู่ไกลนะคะ ไม่สะดวกมาดูสินค้าสามารถตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้เลยนะคะ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ชอบคันนี้ก็สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอนนะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ จัดส่งให้ฟรีถึงที่มีค่าแนะนำให้ด้วยคันละ ห้าพัน บาทนะคะสำหรับท่านไหนที่แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ ก็รับค่าแนะนำไปเลยนะคะ ห้าพัน บาทค่ะ ส่งให้ฟรีนะคะใครสนใจรีบจับจองกันได้เลยนะคะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special คันนี้กันค่ะ รถสวยใช้งานน้อยนะคะ ลูกค้าอยากได้ก็รีบจับจองกันเลยนะคะ